ยินดีต้อนรับสู่ Car Culture Club ศูนย์รวมของคนรักรถและนวัตกรรมยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถ SUV ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดในอนาคต นั่นคือ Toyota Fortuner ปี 2026 ชื่อ Fortuner เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย และในปี 2026 Toyota ได้ยกระดับทุกสิ่งขึ้นไปอีกขั้นอย่างแท้จริง Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดที่ทันสมัย โฉบเฉี่ยวและทรงพลังผสานความหรูหรากับสมรรถนะอันยอดเยี่ยม ภายนอกโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ พร้อมลวดลายตาข่าย 3 มิติไฟหน้าเลดทรงเรียวและไฟ DRL แบบไดนามิกที่ให้ลุคดุดันทุกมุมมอง เส้นสายตัวถังดูมีมิติและทรงพลัง เสริมด้วยแนวหลังคาแบบลอยตัว Floating Roof Design ที่เพิ่มความหรูหราอย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรงคาดว่าจะมาพร้อมขุมพลังรุ่นใหม่ที่ล้ำสมัย โดยไฮไลท์คือระบบไฮบริดดีเซลผสานเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้ทั้งแรงบิดทันใจประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสียคาดว่ากำลังรวมจะอยู่ที่ประมาณ 250 แรงม้าพร้อมสมรรถนะในการลากจูงที่ยอดเยี่ยม สำหรับสายลุย Fortuner 2026 ยังคงมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4WD พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้คุณมั่นใจได้ทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นภูเขาโคลนหรือทะเลทราย ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกพรีเมียมทันสมัยยิ่งขึ้น แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบลอยตา ที่รองรับระบบ Smart Connect รุ่นใหม่ของ Toyota พร้อมรองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลชัดเจน และปรับแต่งได้ตามใจผู้ขับ วัสดุภายในเป็นแบบ Soft Touch พร้อมไฟ Ambient Light และ Sunroof แบบพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มความหรูหราเหนือระดับ ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งพร้อมพื้นที่วางขาที่มากขึ้นเบาะแถวที่ 2 สามารถปรับเอนได้ ส่วนเบาะแถวที่ 3 พับราบได้เต็มพื้นที่ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างอิสระ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีเยี่ยม ให้ความเงียบสบายแม้ขับบนเส้นทางขรุขระ ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่เทคโนโลยี Toyota Safety Sense 3.0 มาแบบครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนการจราจรขณะถอยหลัง และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ด้านการขับขี่โตโยต้าได้ปรับจูนระบบกันสะเทือนใหม่ ให้ความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำ และโครงสร้างตัวถังใหม่ให้ความสมดุลระหว่างความแข็งแรงและความยืดหยุ่น ขับสนุกและมั่นใจในทุกสภาพถนน ด้านท้ายของ Fortuner 2026 ดีไซน์ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยไฟท้าย LED แบบ light bar เชื่อมต่อกันตลอดแนวพร้อมกันชนดีไซน์ใหม่และล้ออัลลอยขนาดใหญ่สูงสุดถึง 20 นิ้วเพิ่มความดุดันและหรูหราไปพร้อมกัน Toyota Fortuner 2026 ไม่ได้เป็นเพียง SUV ทั่วไปแต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าความแข็งแกร่งและนวัตกรรม Toyota รักษาความเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner ไว้อย่างครบถ้วนแต่เพิ่มความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือระดับเข้าไป ไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยที่รักการผจญภัย หรือเป็นคนเมืองที่ต้องการความสะดวกสบาย Fortuner 2026 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งสองด้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่าลืมติดตาม Car Culture Club เพื่อรับชมข่าวสารและรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่สุดพิเศษก่อนใคร